โหงวเฮ้งแบบนี้ผัวรักผัวหลงแน่นอนค่ะนะคะ ใครที่ติดตามตงฟางซินแซนางพญาโหงวเฮ้งจากแฟนเพจเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งนะคะ เตรียมฟังเอาไว้เลยนะคะ คนที่มีโหงวเฮ้งดีผัวรักผัวหลง แล้วก็ผัวเทิดทูนเนี่ยนะคะ จะต้องมีลักษณะดังนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ ใบหน้ามีเนินทั้ง 5 เต็มนะคะ และจะต้องมีปลายตาที่เชิดด้วยนะคะ บ่งบอกถึงเป็นผู้หญิงที่ฉลาดนะคะ เป็นผู้หญิงที่รู้จักนะคะ เรียนรู้เนาะ อันที่สองนะคะ จะต้องมีนะคะ ปากบนกับปากล่างเนี่ยค่อนข้างเต็ม แล้วก็ปากล่างใหญ่กว่าปากบน เป็นตำแหน่งของพลังหยินนะคะ ที่เต็มอิ่มค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะมาดูที่สรีระนิดหนึ่งนะคะ ที่บ่งบอกถึงมีแบบนี้แล้วผัวรักผัวหลงแน่นอนนะคะ อันแรกเลยคือหน้าอกค่ะ หน้าอกจะต้องเต็มอิ่มนะคะ เท่ากับฝ่ามือตัวเอง และปลายหัวนมจะต้องเชิด บ่งบอกถึงการเป็นแม่ที่ดี การเป็นเมียที่ดี และเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่จะเชิดหน้าชูตาของสามีให้ร่ำรวยอีกด้วยนะคะ ต่อมาอันที่สองนะคะ ลักษณะเอวที่คอดนะคะ ลักษณะเอวที่คอดบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิง ความมีเสน่ห์ และก็ความอ่อนโยนเหมาะกับการเป็นแม่ค่ะนะคะ ต่อมาอันที่สามนะคะ สะโพกผายนะคะ สะโพกผาย แล้วก็มีเนื้อสะโพกเต็มๆนะคะ บ่งบอกถึงมีความสมบูรณ์พรรณนะคะ และก็สามารถที่จะมีลูกได้นะคะ และก็ดูแลครอบครัวดูแลสามีได้ดี และผู้หญิงที่มีสะโพกผายนะคะ มักจะเป็นแม่ศรีเรือนที่ทำอาหารเก่งอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือลักษณะของต้นขานะคะ ต้นขาของผู้หญิงที่ผัวรักผัวหลงจะต้องมีต้นขาที่เต็มอิ่มนะคะ ไม่ขาแฟบแห้ง ขาแฟบแห้งเป็นลักษณะของขาอัปมงคล จะเป็นคนที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อย แต่ถ้าใครมีขาที่เต็มอิ่มนะคะ ก็บ่งบอกถึงความโชคดีและความมั่นคงในเรื่องของความรัก และดูมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็ต้องขามีน่องจะประสบโชคดี และที่สำคัญนะคะ ควรจะมีเนินสองเนินที่เลิศ นั่นก็คือเนินที่ท้ายทอยบ่งบอกถึงสนับสนุนสามีให้ประสบโชคดีทางด้านการงานการเงิน และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ คือจิมิโหนกนูนบ่งบอกถึงพลังทางเพศ พลังดอกท้อ พลังแห่งความรัก พลังแห่งการเป็นแม่หรือการมีลูก จะดึงดูดคู่ครองให้ดีและหลงใหลกับตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะ คือลักษณะของโหงวเฮ้งคนที่มีผัวรักผัวหลงนะคะ เอาเลยค่ะ สวยและรวยให้สุดและหยุดที่ผัวดีๆ ขอให้ผัวรักผัวหลงกันนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม